คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวงในออกมาคอนเฟิร์มแล้วนะคะว่าเจเจตรินแล้วก็คุณปิ่นเนี่ยมีการปิดฉากชีวิตคู่ 28 ปีเหลือสถานะก็คือแค่พ่อกับแม่ที่ดีของลูกเท่านั้นค่ะสำหรับเรื่องราวดังกล่าวนะคะยังคงเป็นประเด็นที่หลายๆคนติดตามแล้วก็ให้ความสนใจอยู่มากๆไม่น้อยเหมือนกันค่ะสำหรับครอบครัวของคุณเจเจตรินแล้วก็คุณปิ่นเก็จมณีที่รักกันอยู่ดีๆเนี่ยก็โดนชาวเน็ตจับโยงว่าเอ้ยคู่นี้หรือเปล่าที่เป็นประเด็นข่าวมาว่าคู่รักขาเตียงหักนักร้องยุค 90 หย่ากับภรรยาซึ่งเรื่องราวดังกล่าวก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาจากชาวเน็ตที่ยังไม่มีความจริงใดๆออกจากปากของทั้งคู่นะคะล่าสุดค่ะสื่อไทยรัฐเนี่ยมีการเขียนสกู๊ปข่าวซึ่งมีภาพพร้อมกับข้อความนะคะระบุว่าคนไทยที่นิเซโกะยิ้มกับภาพน่ารักของครอบครัวสงกรานต์อิสระที่ประกอบไปด้วยอดีตสะใภ้คนเก่งปาราวีบุญนาคกับเจเจตรินซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเหลือสถานภาพพ่อของลูกๆที่มีกับอดีตภรรยาเกตมณีพิชัยณรงค์สงครามหลังจากตกลงหย่าแยกทางก็ด้วยดีก็มีการเขียนสกู๊ปไว้ประมาณนี้นะคะท่ามกลางแฟนคลับที่เห็นเรื่องราวดังกล่าวค่ะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้กำลังใจทั้งคู่เป็นจำนวนมากแต่อย่างไรก็ตามค่ะอยากจะให้รอฟังจากปากของเจ้าตัวจะดีที่สุดค่ะ